มื้อนี้เดี๋ยวพามาชมตลาดนัดเขาไม้แก้วนะครับ เบอร์โทรก็ 0908981126 นะครับ มีจำหน่ายอาหารโคขุนอาหารโคเพศตัวเมียนะครับ ฟางอัดก้อน ข้าวโพดโม่แร่ธาตุและกับปุ๋ยคอกต่างๆนะครับผม ผู้ใดสนใจก็เข้ามา ชมได้นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมพามาชมราคางัว ว่าสิเป็นยังไงครับเมื่อเทียบกับภาคต่างๆนะครับ ภาคอีสานบ้านเฮานะครับนี่นะครับ ตลาดตรงนี้ก็อยู่ที่เขาไม้แก้วครับจังหวัดชลบุรีนะครับพี่น้องชาวงัวจังหวัดระยองชลบุรีก็เอามาขายตรงนี้นะครับผมไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวนี้จะมีควายด้วยนะครับควายรุ่น ควายเล็ก
เราก็ไม่เหนื่อยจับปีอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัว
ที่มาให้มา
ช่วงนี้ราคายัง ไม่แรงนะครับ ควายตัวเท่าไหร่เนี่ย
10,000 กว่าบาทครับ
ตัว10,000 กว่าบาทนะครับยกชุดนี้ตัวละ10,000 กว่าบาทเลยนะ ประมาณหมื่นเท่าไหร่นะ
ตัวผู้หมูอะไรก็ได้
นี่ครับ ควายตัวละ10,000 กว่าบาท6 ตัว ยกไปได้นะครับนี่ครับเลี้ยงแป๊บเดียวกำไรมีกำไรนะครับ นี้ครั้งนี้ก็ราคายัง
เปลี่ยนอย่างเยอะผมซื้อมาตัวละ 16,000 2 ตัว
ไม่ขยับนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่ขยับยังนิ่งๆอยู่
ตัวละ16,000
ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ พี่มีเบอร์โทรไหมเผื่อใครสนใจ เบอร์โทรอะไรนะครับ มีเบอร์
081ครับ
081
455
455
1677
1677นะครับใครสนใจก็โทรสอบถาม พี่เขาได้นะครับ ว่าตัวนี้เล่ตัวเมียนะ
ใช่ครับบีฟครับพี่
บีบัตเตอร์ ตัวนี้เขาเปิดเท่าไหร่
ยกคู่29,000ครับ
อ๋อ ยกคู่นี้29,000งัวน้องใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตัวนี้บีฟมัตเตอร์นะครับวัวสาว ใกล้ใกล้ได้ผสมแล้วเนาะ ไม่แยกใช่ไหม
ก็แยกได้ครับ
อ๋อ ตัวหน้าตัวแดงในบีฟมัตเตอร์นะครับ ตัวเล็ก เล่หรือ เล่นะครับตัวเล็ก ชาโลเล่ แยกตัวแดงเท่าไหร่
ตัวแดง20,000ตัวเล็ก10,000ครับ
ตัวแดงนี้20,000นะครับตัวแดง20,000แล้วก็ตัวเล็ก10,000นะครับโอ้โห ชาโลเล่น่าเลี้ยงนะครับ นี่ครับตัวละ10,000ใครสนใจบีฟมัตเตอร์สาวๆนะครับ มีเบอร์โทรเนาะ
086
เบอร์โทร086
303
303
9772ครับ
9772นะครับตัวนี้นะครับบีมาเตอร์ตัวนี้20,000ตัวเล็กก็ตัวเมียนะครับตัวเล็กก็ตัวเมีย น่าเลี้ยงนะครับ เลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้วนะครับนี่ครับ ตัวบีบัตเตอร์ตัวนี้20,000นะครับโอ้น่ะ20,000สวยครับ ใครสนใจก็ โทรสอบถามน้องเขาได้นะครับผม โอเคครับผม
ลงยูทูบแบบนั้นคนที่คมซอย10เท่าไหร่ก็โทรมาหา
อันนี้ตัวเมียเท่าไหร่นะครับ
แม่ลูก
แม่ลูก
33,500
33,500แม่ลูกนะครับนี่ 33,500แต่แม่ยังไม่ได้ท้องนะ
แม่ลูกตัวเมีย
ไม่ได้ประกันท้อง
เพราะว่าทับแล้ว
ทับแล้วแต่เราขายเป็นท้องว่างไปเลย
แต่ไม่มีใบเช็คเพราะว่าวัวฝูงทับ
ครับผม
ขายกันตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้านะครับตามสภาพ ตัวนี้22 22ตัวผู้22ต่อรองได้นะครับ
ตัวนี้19,500หัวนาง
นี่งัวสาว19 19,500
ครับ
สวยนะตัวนี้สวยนะครับผม19,500ตัวผู้ตัวนี้นะต้นแกง
22,000เท่ากัน
อ๋อสองตัวนี้22,000นะครับถ้าเอาสองตัวก็ต่อรองได้นะครับผม
มันหัวมันไงวะ
มีเบอร์โทรไหม
มี089
089
831
831
4775ลุงแกงนาวังซอย3
4775 ลุงแกงนาวังซอย3คนเดิมนะครับ
คนเดิมคนเดิม
คนเดิม สนใจก็โทรสอบถามแกได้นะครับ วัวสาวตัวนี้สวยๆไง
สวยครับมามั่น
บามันนะครับ 19,500
บางชอบไปไหน
พาชมตลาดนัดนะครับเขาไม้แก้วนะครับตอนนี้ราคาวัวก็ ยังไม่ขยับครับราคาวัวตอนนี้ก็ ราคายังพอซื้อขายกันได้นะครับถูกนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงใหม่นะครับ แต่ มีขายเป็นกิโลช่างเป็นกิโลก็มีนะครับ ตัวเมียน่าจะ60นะครับจากสอบถามแล้วก็ตัวผู้ก็ ราคาประมาณ65 บาทนะครับช่างกิโลครับ นี่ครับ บรรยากาศตลาดนะครับ มีแต่พ่อค้าส่วนมากนะครับ มีแต่นายฮ้อยนะครับ คนซื้อวัวยังไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเข้ามาซื้อขายกันนะครับ ส่วนมากก็จะมีนายฮ้อยเข้ามาขายครับแต่คนซื้อยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาซื้อขายครับ นี่คือบรรยากาศ ตลาดนัดเขาไม้แก้วนะครับ ช่วงนี้ก็ชาโลเล่นะครับ ลุงรัตเอามากี่ตัวครับ
สี่ตัวครับ
สี่ตัว
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้ตัวละ 10,000 กว่าบาท
ตัวละ 10,000 กว่าบาท <laughs> ใครสนใจก็สอบถามลุงรัตได้นะครับเบอร์โทรลุงรัต
10,000 กว่าบาท 098
098
329
329
6740
6740ครับเข้าไปดูได้นะครับ ที่ฟาร์มลุงรัตก็มีให้ดูทุกวัน
มีครับเงินที่โอ้รถหกล้อก็ใช่
ตรงนี้รถหดล้อทั้งวัวทั้งควายครับก็ใช่ครับ
ล้อหน่อย
ตัวเมียสวยๆนะครับ รถหกล้อ
ว่าไงครับเสี่ยบุญริน มานานๆมาทีมาซื้อมวยสัก เที่ยวสิ วันนั้นตัดหญ้าเห็นตัดหญ้าวิ่งผ่านสูง
ดูครับบรรยากาศ
ยิงยางระเบิด ไอ้เนี่ยสี่ตัวนี้ไม่ได้ขาย
นี่ครับบรรยากาศ ช่วงนี้วัวกำลังเข้านะครับ ที่นี่จะเข้าสายหน่อยนะครับจะเข้าสายหน่อย ตอนนี้ก็เวลา9 โมงกว่านะครับ9 โมงเช้านะครับ วัวเข้ามามีแต่ พ่อค้านะครับคนซื้อคนขาย คนซื้อยังไม่มีนะครับยังไม่เห็นมีซื้อขายกันนะครับ บรรยากาศ อยู่นี่ก็มีชั่งกิโลด้วยนะครับ เราจะขึ้นตาชั่งก็ได้นะครับตาชั่งกิโลก็ได้นะครับทั้งวัว ตัวเมียและตัวผู้นะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นชั่งกิโลครับ ตัวนี้แม่ลูก นี่ครับบรรยากาศ ชุดนี้ก็สามหนุ่มนะครับ วัยรุ่นนะครับตัวผู้นะครับวัวตัวผู้ กำลังต่อรองราคากันนะครับผม